ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ตำรวจสอบสวนกลางซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐด้วยนะคะ ยกส่องเช็คทุกครั้งเมื่อสแกน ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรเราก็เจอกับ คิว อาร์ Code ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสแกนจ่ายเงิน เช็คอิน รับโปรโมชั่น หรือแม้แต่กระทั่งดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ก็มาในรูปแบบ คิว อาร์ Code เหมือนกัน ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี จึงอยากย้ำเตือนพี่น้องประชาชนว่า เมื่อสแกน คิว อาร์ Code ใดๆแล้ว ขอให้ตรวจเช็คให้ดีก่อนดำเนินการทุกครั้ง โดยใช้วิธีง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ยก หากต้องการจะสแกน คิว อาร์ Code ให้สังเกตว่ามีการปิดทับหรือมีอะไรผิดปกติบริเวณจุดสแกนหรือไม่ สอง ส่อง ให้สังเกตว่าเมื่อส่อง คิว อาร์ Code แล้ว หากปรากฏเป็นลิงก์แปลกๆ หรือเด้งไปที่แอปพลิเคชันแปลกๆ ถ้าใช่ให้หยุดดำเนินการทันที สาม เช็ค หลังสแกนอย่าเพิ่งรีบดำเนินการใดๆ ถ้าเป็นลิงก์ให้ตรวจสอบลิงก์ให้ดีก่อนนะว่าถูกหรือไม่ หรือถ้าเป็นการสแกนจ่าย ให้ตรวจสอบเลขบัญชีและชื่อบัญชีทุกครั้งว่าถูกต้องหรือไม่ จำนวนเงินถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องให้หยุดดำเนินการทันที